ซึ่งจะพบว่ากระทรวงกลาโหมมีอัตราการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนในระดับที่ต่ำมากๆต่ำอย่างน่าเป็นห่วง โดยข้อมูลณวันที่ 7 มิถุนายน 2567 ฮะ พบว่าอัตราการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนของงบปี 67 ของกระทรวงกลาโหมทั้งกระทรวงนะครับ อยู่ที่ 17.67% กองทัพบกครับงามไส้ที่สุดครับ 4.89% เข้าใจว่าณวันนี้น่าจะดีขึ้นแต่น่าจะไม่ถึง 20% กองทัพเรือครับ 23.24% กองทัพอากาศ 11.73% แล้วปีงบประมาณ 67 ที่เหลืออยู่อีกแค่ 3 เดือนจะเบิกจ่ายทันได้ยังไง ต่อให้เปิดใบ PO ใบสั่งซื้อแล้วกันงบเหลื่อมปียังไงก็ถือว่าเป็นการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนที่ย่ำแย่มากๆสะท้อนถึงอาการโรคไม่ตั้งใจที่จะส่งเสริมความมั่นคงของประเทศให้สอดรับกับบริบทของภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไปของโลกใบนี้